เกิดย้อนพื้นดิน กลิ่นโคลนสาบควาย
น้ำสวยปะ
เป็นลูกอีสานบ้าน
ขนไปเฮ็ดหยังวะ
จักเหลียวถาม
อาย
อันนี้
บ่าวนู
ไปใส่ผักปลูกผัก
เตี้ย
ใส่ผักหวานปลูกผักหวาน
ตะฮ้อน เฮ้ยมาขนยามเที่ยง
ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น First Star ลูกอีสานบ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์ ถิ่นกำเนิด ไอ เอฟ ซี รู้ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคน บ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็นลูกอีสานมีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ Fighter Subscribe ลูกอีสานอย่าเฝ้ารำคาญกดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป Fighter Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่แบบผู้บ่าวดีกรี น้ำเนอ โอ้โอ้ ดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็นลูกอีสานมีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ Fighter Subscribe ลูกอีสานอย่าเฝ้ารำคาญกดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป Fighter Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่แบบผู้บ่าวดีกรี นำเนอ ฝากเป็นคลื่นหัวใจกับเธอ ลูกอีสานเล่นกินเที่ยว เกิดย้อนพื้นดิน กลิ่นโคลนสาบควาย เป็นลูกอีสานบ้านอายบ่าวนู ฝากติดตามชี วิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น first star ลูกอีสานบ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์ ถิ่นกำเนิด ไอ เอฟ ซี รู้ ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคน บ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็นลูกอีสาน
สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับเสมาเบิ่ง การ เอาฟางห่มดิน ห่มเพื่อหยังแม่นบ่ครับ ห่มเพื่อบ่ให้หน้าดินมันแห้งบ่ให้มัน ดินแน่นให้เกิดความชุ่มชื้นบ่ให้หญ้าเกิดครับ คันเปื่อยมันก็กลายเป็นปุ๋ยครับมันก็ต้อง มันมีประโยชน์หลายครับฟางนะครับ ผมก็เลยเอามา ห่มดิน นี่ก็เป็นแปลง ทดลองผักหวานป่าของผมครับนี่ครับ ที่ปลูกไว้ นะครับนี่ นี่ฝาชี คลุมไว้เพื่อหยังครับนี่ครับ มันก็หมายถึง การกรองแสงเนาะครับ นี่ครับ เทิงสแลมเทิง ฝาชีเนาะครับ ต้นแค่ก็มีครับเป็นพี่เลี้ยง เป็นแปลงสาธิตของผมครับ ถึงขุดหลุมถาวรแล้วเรียบร้อย มันก็สิมีต้นงามบ่งามหลายครับนี่ก็เป็นพืชพี่เลี้ยงอีก เป็นมะขามเทศ ฝักใหญ่นะครับเนาะ ก็ ปลูกแกมกันไปซึ่งเป็นพืชพี่เลี้ยงซึ่งสิเป็นพืช ปลูกไว้เพื่อขายไปในตัวเนาะครับนี่ ก็ไม่เบิ่ง ปูแต่ผมท่านได้แล้วนะครับเสียมาปูอีกมันเหลืออีกช่วงปลาย บ่ทันแล้วเนาะครับ มันก็ต้องมีการซ่อมแน่เนาะครับเนาะอันใดที่ว่ามัน บ่งามบ่หยังเนาะครับสำหรับผักหวานนี่มันเป็นการที่ปลูกยาก ครับนี่ต้นไหนมันกำลังสิแตกยอดขึ้นนี่ ก็ไม่เบิ่งกันเนาะครับ หลังจากที่ขุดหลุมถาวรไว้ แล้วก็มาลงดิน ครับมะขามเทศ ก็ปลูกเป็นระยะห่าง สามสี่เมตรเนาะครับเป็นยาวเลยครับมะขามเทศ นะครับนี่เอามาให้เบิ่งกัน เป็นแปลงสาธิตของผมเองครับ บ่รู้สิได้ผลบ่ นี่ทางทางบ่ได้ให้ฝาชีครับมันสิเป็นสแลมกลางเนาะครับนี่ นี่ผักหวานครับ เป็นแสงสาธิตของผม ที่เฮ็ดขึ้นมาเนาะครับเนาะ
กิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคน บ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็นลูกอีสานมีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ ไฟเตอร์ Subscribe ลูกอีสานอย่าเฝ้ารำคาญกดกระดิ่งรับคลิป
เอาฟาง
ติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป
คลุมดินมาครับมันก็เหลือบ่หลายแล้วครับ อันนี้ก็คลุมแล้วเนาะครับเนาะ
Fighter Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใบแบบผู้บ่าวดีกรี
คลุมไม้แล้วครับคุณ ใกล้สิแล้วแล้วละ แดดแห้งมื้อนี้ ทั้งครึ้มทั้งแดด ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟางคลุม
กำเนิด ไอ เอฟ ซี รู้ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคน บ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็นลูกอีสานมีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ